ดีค่ะพี่น้องคะพบกับจัยซังพารวยเช่นเคยนะคะ สวัสดี FC เก่า FC ใหม่ทุกท่านนะคะ ขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ พี่น้องขอบคุณหลายๆค่ะ วันนี้ใจจะพามาคำนวณแนวทางนิเคอินะคะ เช้าบ่ายวันที่ 23 มกราคม 2566 นะคะ ก่อนคำนวณนะคะ พี่น้องคะคำเตือนค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะค่ะพี่น้องคะก่อนคำนวณนะคะคำเตือนเว้าแล้วเอาอีกแล้วพี่น้องคะเปลี่ยนลายแล้วนะคะ ไปดูวันที่ 20 ก่อนนะคะพี่น้องเข้าหรือหลุดนะคะ วันที่ 20 จะให้เด่นรอบเช้า 0 และ 9 เด่นรอบบ่าย 6 และ 5 นะคะ รอบเช้าบนมา 194 ล่าง 71 เด่นมา 9 นะคะพี่น้องคู่ 94 ใจไม่ได้จับให้นะคะพี่น้องคะจงไม่มันออกเนาะค่ะเนาะ รอบบ่ายนะคะ ใจให้ 6 และ 5 บนมา 353 ล่าง 30 เข้าเด่น 5 เข้าคู่ 53 นะคะพี่น้องคะมาต่อนะคะ วันที่ 22 ค่ะ 23 ค่ะพี่น้อง แม่นบอกพี่น้องค่ะ 20 21 22 23 นะคะแม่นค่ะพี่น้องค่ะเด่นรอบเช้าอยู่ที่ 1 และ 0 นะคะจับคู่ความน่าจะเป็นนะคะ 13 12 19 14 17 10 ค่ะ 0 นะคะพี่น้องค่ะ 03 02 09 04 07 05 นะคะ เด่นบ่ายนะคะพี่น้องคะ เด่นบ่ายอยู่ที่ 3 และ 2 นะคะ 3 นะคะพี่น้องคะ 31 30 32 35 37 33 ค่ะ 2 นะคะพี่น้อง 21 20 25 27 28 22 นะคะพี่น้องขาประมาณนี้นะคะสำหรับเลขเด่นประจำวันนะคะพี่น้องขาก็คือเลข 2 และเลข 7 นะคะ ส่วนเบิ้ลประจำวันนั้น 22 และ 77 นะคะพี่น้องขา ประมาณนี้นะคะสำหรับคลิปนี้ใจก็จะเอาไว้แค่นี้นะคะพี่น้องขาส่วนหุ้นจีนนะคะ หยุดตรุษจีนนะคะพี่น้องถึงวันที่ 28 นะคะ ถึงวันที่ 27 นะคะพี่น้องเปิดอีกที 28 นะคะพี่น้องขาตรุษจีนนะคะ ส่วนฮานอยก็หยุดนะคะ แต่ว่าใจก็ไม่ทราบว่าหยุดหรือเปล่านะคะ เพราะว่าในปฏิทินวันหยุดหยุดนะคะพรุ่งนี้ใจขอไม่ลงก็แล้วกันนะคะพี่น้องส่วน FC ฮานอยนะคะ ใจเอาไว้ก่อนนะคะ ก็ ถ้าไม่ลงเดี๋ยวจะเสียกระดาษเนาะพี่น้องเนาะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ใจก็จะเอาไว้แค่นี้นะคะ ขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ ขอบคุณได้หลายค่ะพี่น้องค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ โชคโชคมันหมานค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะ